สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานหน้าจอหลังบ้านของโปรแกรม SeniorSoft ProMaxx กันนะคะ ก็จะนำเสนอข้อมูลในส่วนสำคัญก่อนค่ะ เราไปที่ฟีเจอร์แรกเลยนะคะ ตั้งค่าค่ะ ข้อมูลองค์กรค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการตั้งชื่อบริษัทก่อนนะคะ แล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็รูปนะคะ อ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วที่อยู่ล่ะ เราจะตั้งตรงไหนใช่ไหมคะ เราก็มาตั้งค่าที่อยู่ตรงรายชื่อสาขาได้เลยค่ะ ถ้ามีสาขาเดียวเราก็ใส่แค่ที่อยู่สา ถ้ามีสาขาเดียว เราก็ใส่ที่อยู่แค่สาขาเดียวนะคะ แต่ถ้าเรามี สองถึงสาม สาขา เราก็สามารถกดเพิ่ม เราก็สามารถกดเพิ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ที่อยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากำหนดในส่วนของคลังสินค้าค่ะ คลังสินค้านะคะ ก็สามารถตั้งได้ว่าเรามีการเก็บสินค้าไว้จำนวนกี่คลังนะคะ ในตัวอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็น สอง สาม คลัง หนึ่ง คลังหลัก สอง คลังนคร สาม คลังชุมพรนะคะ ถ้าไม่มีการแยกคลังเราก็ทำแค่คลังเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดตกลงนะคะ เพื่อทำการบันทึกค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการตั้งค่าข้อมูลองค์กรนะคะ ต่อไป ตั้งค่าข้อมูลองค์กรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการจัดการตัวคลังสินค้ากันค่ะ เราไปที่ฟีเจอร์คลังสินค้านะคะ แล้วก็ไปที่กลุ่มสินค้าค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการทำกลุ่มของสินค้าก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างที่มีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มกันนะคะ เราจะเพิ่มกลุ่มสินค้าเป็นดินสอนะคะ ในกลุ่มของดินสอนะคะ เราก็สามารถตั้งกลุ่มย่อยได้สูงสุดถึง ห้า ชั้นด้วยกัน แต่ละชั้นเราจะไม่จำกัดเราจะไม่จำกัดจำนวนนะคะ ลองดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เราก็มากดเลือกที่ดินสอนะคะ แล้วก็กดจัดการกลุ่มย่อยค่ะ ดินสอของเราอาจจะแยกเป็นดินสอ สอง บี ดินสอกด แล้วก็กดตกลงนะคะ กดตกลงเพื่อทำการบันทึกแล้วก็กดกลับค่ะ อ่า คราวนี้นะคะ ในดินสอของเราก็จะมีดินสอ สอง บี ดินสอกดนะคะ เลขตัวสีแดงๆข้างหน้านะคะ ก็คือการย่อยของกลุ่มสินค้านะคะ อันนี้คือดินสอคือระดับหนึ่ง ดินสอ สอง บี คือระดับสองนะคะ อ่ะ ต่อไป หลังจากดูตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาตั้งรายละเอียดของสินค้ากันค่ะ แล้วก็กดดับเบิลคลิกที่ดินสอ สอง บี ค่ะ อ่า เพื่อที่จะกำหนดสินค้านะคะ รหัสของสินค้าอันนี้เราอาจจะตั้งเองได้นะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้ดูกันนะคะ ในส่วนของบาร์โค้ดนะคะ อาจจะเหมือนกับรหัสสินค้าเลยก็ได้ หรือว่าเราอาจจะอิงตามสินค้าที่มีบาร์โค้ดมาแล้วก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเราจะอิงตามสินค้าที่มีบาร์โค้ดมาแล้วนะคะ เราก็ใช้ปืนสแกนบาร์โค้ดนะคะ ยิงบาร์โค้ดได้เลย แล้วเราก็มาตั้งชื่อสินค้ากันค่ะ ดินสอ สอง บี ตราม้า หน่วยตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกเป็นแท่งค่ะ ราคาขายเท่าไหร่นะคะ สิบห้าบาท หลังจากนั้นเรากดตกลงได้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้เองนะคะ วิธีการทำคลังสินค้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำสต็อกสินค้าค่ะ การทำสต็อกนะคะ จะต้องทำทั้งสองฝั่ง ก็คือฝั่งรับและก็ฝั่งจ่าย เราไปดูฝั่งรับกันก่อนนะคะ เราไปที่เอกสารรับค่ะ เอกสารรับนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเรารับมาเป็นเงินสด เงินเชื่อ หรือเงินผ่อนนะคะค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างบิลที่ต้องใช้นะคะ ตัวเอกสารของ SeniorSoft ที่ให้มาก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ แต่เวลาที่เราใช้งานจริง เราสามารถเลือกเอาตัวที่เราต้องการใช้งาน ส่วนไหนที่เราไม่ใช้นะคะ เราก็สามารถปิดตัวเอกสารไม่ไม่ให้มันโชว์ได้นะคะ ตอนที่เรามากดเลือกตรงนี้ เอกสารมันก็จะน้อยลงนะคะ ทำให้เราไม่สับสน อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารับเข้าสินค้ากัน อันนี้เราเลือกเป็นใบรับสินค้าเข้า ใบใบรับสินค้าเข้านะคะ เป็นใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีนะคะ รับเป็นเงินสด ในกรณีที่เราซื้อมาเป็นเงินเชื่อนะคะ เราก็จะเลือกเป็นเงินเชื่อ เมื่อเราจ่ายหนี้เงินเชื่อเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาเลือกเป็นใบเสร็จรับบิลเงินเชื่อนะคะ อันนี้เราเลือกเป็นเงินสดก่อนค่ะอ่าเดี๋ยวเรามารับเข้าสินค้ากันนะคะ อันนี้ถ้าเราจำสินค้าไม่ได้เราก็จะมากดค้นหาตรงนี้กัน เมื่อกี้เราเพิ่มดินสอ เรากดรับดินสอนะคะ อันนี้เราซื้อมาเท่าไหร่นะคะ ราคาทุนจำนวนกี่แท่งนะคะ สมมุติว่าเรารับมาสิบแท่ง ราคา ตรงนี้ราคาตรงนี้เราใส่เป็นราคาทุนนะคะ เรามารับมาแท่งละแปดบาท และหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดตกลง อ่า อันนี้เราต้องใส่รหัสที่เรารหัสผู้จำหน่ายนะคะ ก็คือรหัสที่เราซื้อมา อันนี้สมมุติเป็น เอส บี เอส นะคะ เราซื้อมาจาก เอส บี เอส เราก็กดตกลง ค่ะ หลังจากเรารับเข้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือกรหัสผู้จำหน่ายค่ะ แล้วเราก็มากดเพิ่มนะคะ อันนี้ที่เรากดเพิ่มเพราะว่าในกรณีที่เราเพิ่มซัพพลายเออร์นะคะ ค่ะ หลังจากที่เรากดรับเข้า หลังจากที่เรารับเข้าสินค้านะคะ แล้วเราก็มากดเพิ่มรหัสผู้จำหน่ายค่ะ อันนี้เราอาจจะกดค้นหาหรือว่าเรากดเพิ่มก็ได้นะคะ อันนี้กดเพิ่มค่ะ สมมุติว่าเราซื้อมาจากซัพพลายเออร์ชื่อนะคะ อันนี้เราจะใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี เพราะเราเลือกเป็นบิลที่มีภาษีนะคะ หลังจากนั้นเรากดตกลงค่ะ แล้วเราก็กดตกลงได้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ทำการรับเข้าสต็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียกรายงานดูค่ะ เรามาเรียกรายงานดูนะคะ ว่าสินค้าที่เรารับเข้ามาเมื่อกี้ เรารับถูกไหมนะคะ อ่า แล้วเราก็มาเลือกรายงาน อาร์ ศูนย์ หนึ่ง จุดหนึ่งศูนย์สอง นะคะ แล้วเราก็มากดสร้างรายงาน อันนี้เป็นกลุ่มสินค้านะคะ เพื่อหาง่าย ก็ดินสอ ดินสอ สอง บี ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดตกลง นี่นะคะ ดินสอ สอง บี ตราม้า เรารับเข้ามา สิบ แท่ง ราคาในส่วนนี้นะคะ จะเป็นราคาขาย แต่ถ้าเราจะดูต้นทุนสินค้า เราต้องเลือกรายงาน อาร์ ศูนย์ สามจุดหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการขายกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเข้าหน้าขายนะคะ เรามาขายดินสอกันค่ะ เราขายดินสอหนึ่งแท่งนะคะ แล้วเราก็กด enter กด เอฟ ห้า ค่ะ รับเงินสดมา ยี่สิบ บาทนะคะ ค่ะ เราทำการขายดินสอไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ ทีนี้เรากลับไปดูที่รายงานกันค่ะ เรากลับไปดูกันที่รายงานกันนะคะ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง เราเลือก อาร์ ศูนย์ หนึ่งจุดสองศูนย์หนึ่ง ค่ะ นี่นะคะ จากที่มีอยู่สิบแท่ง ตอนนี้เหลืออยู่เก้าแท่ง เราขายไปหนึ่งแท่งนะคะ ถูกต้องตามที่เราขายนะคะ ค่ะ และนี้นะคะก็คือการซื้อและการขายค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูกำหนดหน้าที่ใบสำคัญกันนะคะ บางคนอาจจะงงว่ากำหนดใบหน้าที่สำคัญคืออะไรนะคะ ก็คือหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ที่เราเลือกกำหนดใบสำคัญรับว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ เราก็ไปดูกันที่กำหนดใบสำคัญรับนะคะ อ่ะ ในใบสำคัญรับก็จะมีใบแสดงยกยอดรับ ใบยืมสินค้าเข้า ใบรับเข้าเงินเชื่อ ใบรับเข้าเงินสดนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง อันนี้เป็นใบ เมื่อกี้เรารับสินค้าเข้าเป็นตัวนี้นะคะ ใบรับสินค้า ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีเงินสด สต็อกจะมีผลกระทบเพิ่มขึ้น ทุนมีผลกระทบเพิ่มขึ้น เจ้าหนี้ไม่มีผลกระทบ ค่าใช้จ่ายมีผลกระทบ สาเหตุที่เจ้าหนี้ไม่มีผลกระทบก็คือเรารับเข้ามานะคะ เรา เราเป็นคนซื้อมาค่ะ และนี่ก็คือหน้าจอหลังบ้านของโปรแกรม SeniorSoft ProMaxx นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นของหน้าจอหลังบ้านสำหรับฟีเจอร์อื่นๆที่ยังมีอยู่นะคะ ก็จะมาอัปเดตคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ